นี่คือของดี1 ใน 20,000 ตัว ที่มีหลวงปู่โต๊ะ เป็นพระที่ร่วมปลุกเสกและดับเทียนชัย เพื่อแจกจ่าย ทหารตำรวจ อส.ผู้ปฏิบัติงาน ป้องกันปราบปราม ผกค ไว้คุ้มครองป้องกันภัยจากผู้สู้รบ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้พบกับผมจุนพันล้านนะครับ ขอนำเสนอเสื้อยันต์ที่สร้างโดย รมน.และเสธบ.โดยมีพลเอกประลองวีระปิยา ปลัดกระทรวงกลาโหม ในสมัยดำรงตำแหน่งเป็นเส รมน.และเสทหารบกนะครับ โดยนำเสื้อยันเก่าที่เก็บรักษาไว้มาเป็นแบบอย่าง ซึ่งมีพระมงคลราชมุนี เป็นผู้ให้คำปรึกษาแนะนำ โดยมีการสร้างจำนวน 20,000 ตัว มีพระเกจิผู้ปลุกเสกอีก 19 รูป พุทธาภิเษกณ วิหารหลวงวัดสุทัศน์เทพวนาราม ในวันที่ 24 ถึง 25 ธันวาคม ปี 2520 ซึ่งมีพระสมเด็จสังฆราชวัดราชบพิตรเป็นพระประธานจุดเทียนชัย และมีหลวงปู่โต๊ะเป็นผู้ดับเทียนชัยนะครับ โดยมีพระมงคลราชมุนีเป็นเจ้าพิธี หลายคนที่รู้จักในนามหลวงพ่อสุพจน์แห่งวัดสุทัศน์ ผู้สร้างพระสมเด็จมากมายหลายรุ่น และใครที่หาวัตถุมงคลที่หลวงปู่โต๊ะท่านได้ปลุกเสกไว้ สามารถเก็บเสื้อยันรุ่นนี้ได้นะครับ ซึ่งมีจำนวนการสร้าง 20,000 ตัว เราลองมาดูรายชื่อของผู้ปลุกเสกหรือพระเกจิที่ปลุกเสกในครั้งนี้นะครับ มีหลวงพ่อสุพจน์วัดสุทัศน์ หลวงพ่อสนิทวัดศรีละขันธ์อ่างทอง พระสังวรวิมลเถระหรือหลวงปู่โต๊ะแห่งวัดประดู่ชิมพีกรุงเทพนะครับ หลวงพ่อบางวัดหนองพับสระบุรี หรือพ่อถินวัดป่าเลไลสุพรรณ หลวงพ่อผ่องวัดจักรวรรดิ หลวงพ่ออุตตมะแห่งวัดวังวิเวการามกาญจนบุรี หลวงพ่อเสงวัดกัลยา หลวงพ่อเฟื่องวัดธรรมสถิตแห่งจังหวัดระยอง หลวงพ่อเที่ยงวัดม่วงชุมจังหวัดกาญจนบุรี หลวงพ่อจ้วนวัดพระบาทเขาลูกช้างแห่งเพชรบุรี แม้แต่หลวงพ่อพิงค์วัดโบสถ์โกงธนูแห่งลพบุรี หรือหลวงพ่อกีวัดหูช้างแห่งจังหวัดนนทบุรี หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรี ทุกท่านล้วนแต่เป็นพระเกจิแห่งยุคนั้น เรื่องพุทธคุณไม่ต้องพูดถึงนะครับ เป็นของดีที่มีการสร้างแค่ 20,000 ผืนนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นของดีและหายากอีกรุ่นหนึ่งนะครับ นี่คือเสื้อยันต์ที่ทำเพื่อแจกจ่าย ทหารตำรวจ อส. ผู้ปฏิบัติงานป้องกันปราบปราม ผกค. ที่มีแพร่หลายในยุคนั้นนะครับ สร้างเมื่อปี 2520 นะครับ ที่วันนี้ผมจุน พันล้านขอแนะนำเสื้อยันต์รุ่นนี้นะครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์และสาระแก่ท่านไม่มากก็น้อย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ชอบช่วยกดไลค์และกดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยครับ จากผมจุน พันล้าน สวัสดีครับทุกท่าน ขอบคุณครับที่ติดตาม นี่คือประวัติการสร้างและรายชื่อพระเกจิผู้ร่วมปลุกเสกทั้ง 19 รูป ที่มีประวัติการสร้างอย่างชัดเจน เล่นหาและเก็บสะสมได้อย่างสบายใจครับ ดีแท้แน่นอนครับ